เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะกระทรวงพาณิชย์ผลักดันกาแฟเมืองกระบี่ใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีขยายตลาดส่งออกไปต่างประเทศนายสินิตเลิศไกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังลงพื้นที่พบปะเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปกาแฟสดสตรีคลองถ่อมเหนือจังหวัดกระบี่ว่ากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศได้เห็นถึงศักยภาพของกาแฟซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดกระบี่สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดและทำให้สินค้ากาแฟกระบี่เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศได้โดยการใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ที่ไทยได้จัดทำสิบสี่ฉบับกับสิบแปดประเทศซึ่งประเทศคู่ค้าส่วนใหญ่ได้ลดยกเลิกการจัดเก็บภาษีศุลกากรนำเข้าสินค้าจากไทยแล้วจึงเป็นการเพิ่มแต้มต่อทางการค้าและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันได้ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นและสามารถจำหน่ายสินค้าที่ผลิตในราคาสูงเนื่องจากตรงข้ามความต้องการของตลาดทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์พร้อมช่วยสนับสนุนเกษตรกรในการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าทางตลาดในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งให้ความรู้เรื่องการส่งออกและการใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการแข่งขันให้แก่สินค้ากาแฟของจังหวัดกระบี่สามารถบุกตลาดต่างประเทศได้สำหรับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปกาแฟซอสสตรีคลองถ่อมเหนืออำเภอคลองถ่อมจังหวัดกระบี่เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ผลิตกาแฟคุณภาพระดับประเทศผลิตภัณฑ์ได้รับเครื่องหมายอย.ห้าล้านและโอท็อปห้าดาวอีกทั้งกาแฟกระบี่ยังได้รับเครื่องหมายรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ส่งผลให้จำหน่ายได้ในราคาสูงและมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟโรบัสต้าสายพันธุ์พื้นเมืองรวมทั้งพื้นที่ปลูกมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์จากดินภูเขาไฟและมีสภาพอากาศเหมาะสมโดยมีความพร้อมในการผลิตสินค้าที่มีศักยภาพอีกทั้งยังเป็นผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษจึงเป็นที่ยอมรับและเป็นที่นิยมมากวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน